สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำไส้ไข่เค็มมาฝากกันค่ะ เป็นไข่เค็มลาวา ซึ่งสูตรนี้นะคะ อร่อยมากๆ รับรองความอร่อยเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีคัสตาร์ดนะคะ ก็สามารถทำได้ แล้วก็ส่วนผสมของตัวไข่เค็มลาวาเนี่ยก็หาได้ทั่วไปในครัวเรือนเลย แล้วก็สามารถที่ทำเป็นไส้ขนมเปี๊ยะ ไส้ขนมปัง หรือว่าไส้ซาลาเปาได้เหมือนกันค่ะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นวิธีเข้าไปที่อัลบั้มต่างๆ ก็จะมีหลายหมวดหมู่ของอาหารเลยค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเข้าไปที่ขนมเปี๊ยะนะคะ เราก็จะเข้าไปอัลบั้ม Puff and Pie Pastry แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเจอสูตรขนมเปี๊ยะแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ไส้ขนมเปี๊ยะแบบต่างๆ รวมถึงกะหรี่ปั๊บ แล้วก็พวกพายต่างๆค่ะ ไข่แดงเค็มก็มีเพื่อนๆสามารถเลือกชมได้ตามชอบใจเลยนะคะ แล้วก็ลองทำดูค่ะ ก่อนรับชมรบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปต่อไปนะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะใช้ไข่แดงเค็มค่ะ ที่เรามีวิธีการทำไว้ในอัลบั้มที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สิบ สิบ ฟองค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็บดให้ให้บี้เขาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปใส่เครื่องปั่นกันค่ะ จากนั้นใส่นมข้นจืดนะคะ ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ไปปั่นจนละเอียดนะคะ เพื่อให้ตัวไข่แดงเค็มของเราเนี่ย เขาเป็นเนื้อเนียนค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่นมผงที่ สี่สิบห้ากรัมลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ด้วยนมข้นหวานนะคะที่ ห้าสิบห้ากรัมค่ะ น้ำตาลทราย ห้าสิบห้ากรัมค่ะ ก็เป็นแป้งข้าวโพดนะคะที่ แปดสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันแล้วก็ เติมในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเนยนะคะ เราจะนำเนยเนี่ยไปละลายก่อน แต่ว่าห้ามร้อนนะคะ ก็จะใช้ที่ ห้าสิบห้ากรัมค่ะ จากนั้นเราจะนำเข้าไปปั่นอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ตัวไข่เค็มนะคะ หน้าตาแบบนี้เราก็จะนำไปแช่ช่องฟรีซค่ะ ที่จนกระทั่งเขาเริ่มจับตัวแข็งตัวนะคะ อย่างน้อยประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ พอเวลาเราใช้ก็จะนำออกมาสักพักหนึ่ง แล้วก็ใช้ตัวตักไอติมนะคะ เป็นตัวตักค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับไส้ไข่เค็มลาวา สามารถที่จะนำไปใช้เป็นไส้ขนมเปี๊ยะ ขนมปัง หรือว่าเป็นซาลาเปาอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนก็จะได้ไข่เค็มออกมาแข็งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเขาจะไม่ได้แข็งมากนะคะ เราก็ใช้ตัวสกู๊ปไอติมเนี่ยเป็นตัวตักก็ได้ค่ะ หรือว่าช้อนก็ได้ แล้วก็นำไปใส่ไส้ขนมต่างๆได้เลย สูตรนี้รับรองความอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ